ออยจะมาแจกสไลม์กันนะคะ ตั้งกติกานะคะ สไลม์ตัวนี้ แต่ว่าจะเยอะกว่านี้แล้วก็เล่นฟินกว่านี้ด้วยนะคะ ก็กติกานะคะก็คือหนึ่งนะคะ กด subscribe หรือติดตาม YouTube ช่องนี้นะคะ สองนะคะ เขียนคอมเมนต์ว่าชอบอะไรเกี่ยวกับตัวเรานะคะ สาม ตอบคำถามนะคะว่าคลิปทั้งหมดของออยนะคะ มีทั้งหมดกี่คลิปนะคะ ใครที่เป็นผู้โชคดีนะคะ ก็จะมีอยู่สามรางวัล ก็จะมีสไลม์แบบนี้นั่นแหละค่ะ แต่ว่ามันอยู่ที่จำนวนนะคะ ที่หนึ่งก็จะได้จำนวนเยอะหน่อย ที่สองก็จะได้จำนวนลดน้อยลง ที่สามก็จะได้จำนวนลดน้อยลงเหมือนกันนะคะ ก็นะคะ ตัวสไลม์ เดี๋ยวเรามาเล่นสไลม์กันเลยดีกว่าค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาเล่นสไลม์กันเลยนะคะ แต่ขอตั้งกล้องก่อนตัวนี้นะคะ ก็จะได้เยอะกว่านี้นิดนึง เยอะมากเลยแหละ เยอะกว่า แต่ว่าเนื้อก็จะได้เหนียวๆหน่อยนะคะ แต่ว่าตัวนี้มันไม่เหนียว จะแข็งด้วยแหละ เออ มันไม่ดีนะคะ ก็มีส่งน้องคนนึงนะคะ ส่งมาให้ออยนะคะ ดูดิ แข็งเลย แข็ง ทีแรกมันก็เล่นได้อยู่หรอก สักแป๊บมันก็แข็ง แต่ว่าตัวเนี้ยนานนะคะ กว่าจะแข็งได้ยินเสียงอะไรก็ขอโทษด้วยนะคะ เสียงรบกวนอะไรเงี้ย ได้ยินเสียงจิ้มไหม เสียงไม่ค่อยชัดนะ
เฮ้ยเดินไวหน่อยสิ
แต่ถ้ากล้องมันไม่สวยก็ขอโทษนะคะ เพราะว่ากล้องนี้ใช้กล้องโทรศัพท์ถ่ายเอาเนาะ ก็เลยอาจจะดูแบบไม่สวยหน่อยนะคะช่วงนี้ออยก็ปวดหัวหน่อยนะคะ ก็เลยรีบมาทำคลิปให้เพื่อนๆ มาเดี๋ยวเรามาบอกกติกาอีกสักรอบหนึ่งนะคะ หนึ่งนะคะ กด subscribe หรือติดตามช่อง YouTube นี้นะคะ สองนะคะ เม้นมานะคะว่าชอบอะไรเกี่ยวกับตัวเรา สามนะคะ คลิปทั้งหมดของออยมีกี่คลิปนะคะ ออยก็จะเลือกสามรางวัลนะคะแต่ว่าถ้าคนไหนอยากถามอะไรเกี่ยวกับตัวออยเนี่ยถามได้นะคะ ด้วยการคอมเมนต์ว่าถามหน่อยจีแล้วก็ส่งคำถามมาเลยนะคะ นะคะที่อยากจะส่งให้ออยนะคะ ออยจะเขียนที่ส่งไว้ใต้ล่างนี้ละกันนะคะ แล้วก็ส่งมาเลยนะ เดี๋ยวเรามาจิ้มสไลม์อีกรอบหนึ่งดีกว่า มาดูสไลม์ตดดีกว่าค่ะ ไม่รู้จะได้ยินเสียงป่ะนะ เดี๋ยวนี้มันเริ่มไม่ตดแล้ว เป็นไร ช่วงนี้ออยปวดหัวนะคะ อ๋อไม่ได้ยินเลย
ป้าอ้อยที่ใหญ่หูอยู่ไหน ได้
มันก็ไม่ได้ มันยืดไม่ได้ยาวนะคะ ดังนั้น จะไม่ค่อยดี
แกไอของแพลว
ตอนนี้ถามว่าทำไมหินมันขาวๆ ออยใช้แฟลชนะคะ ดังนั้นไม่ไม่ไม่ต้องห่วงเลยนะ ออยใช้แฟลช หรือไม่ออยใช้แฟลชแบบไหนนะคะ หน้าว่างๆแต่ให้ดูนะคะ ใช้แฟลชแบบกลางวันก็ใช้ได้ อย่างเงี้ย แฟลช
ลองดูสิ ตัวเล็กกว่ายาอะไร
อ๋อ ลดอาการ หวัดขัดน้ำมูก
เหรือ เป็นหวัดใช่ไหม
อ่า
บางวันก็มันก็มาพอดีอะ
นะคะ ก็อย่าลืมนะคะนี่ออยปวดหัว
วันนี้มันมากจัด
แล้วใครอยากให้ออยทำอะไรก็ เม้นไว้ใต้ล่างได้นะคะ
สองอาทิตย์อะ
เดี๋ยวออย ทำให้แน่นอนค่ะ ไม่ต้องกลัวนะคะ เดี๋ยวออยทำให้ ออยทำให้นะคะ ไม่ต้องกลัว ออยเอาไปส่งให้แน่นอน แต่ไม่รู้นะคะว่ามันจะส่งถึงวันไหน ก็ใครที่ก็เพื่อนๆเออใช่ค่ะ เพื่อนๆอย่าลืมเมน ไอ ดี ไลน์ไปใต้นี้ด้วยนะคะ ส่งคำตอบมาหาออยนะคะ ก็อย่าลืมเมน ไอ ดี ไลน์ไว้ใต้ล่างนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวออยก็จะได้ ไปสอบถามนะคะ แต่ว่าใครอยากจะถามเกี่ยวกับชีวิตหรือว่าอะไรก็ได้นะคะ ออยพร้อมตอบให้เสมอนะคะ รักทุกคนนะคะ ก็ลาไปก่อนละค่ะ บ๊ายบาย